ถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่งว่า นี่คือกอนโดล่าเนี่ย ที่เรานั่งตอนนี้คือกอนโดล่าที่เป็นรอบขึ้น อันนั้นคือเป็นเนี่ย อันนี้คือรอบลง เรา ขึ้น กำลังขึ้นไปบนภูเขาเพื่อที่จะสไลด์ลงมาอย่างนี้ เนี่ย แต่ว่ารอบลงนี่ก็คือไม่จำเป็นนะ เพราะว่าทุกคนก็คือสไลด์สกีหรือว่าสไลด์สโนว์บอร์ดลงอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเรากำลังขึ้นไป ยอดเขา เนี่ย เราก็จะขึ้นไป ยอดเขาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะสไลด์ลง เนี่ยเห็นไหม เป็นทางที่จะสไลด์ลง อันนี้ก็คือเป็น บรรยากาศ ของสกี รีสอร์ท ต้นไม้ก็แบบ สวยแต่น่าสงสารเนาะ หนัก คือวันนี้ อากาศดีใช่ไหม แต่ ใส ฟ้าสวย แต่ว่าเมื่อวานนี่คือแบบ มองไม่เห็นอะไรเลย หิมะตกทั้งวันแล้วก็แบบลมแรงแล้วก็หิมะก็แบบ พัดมาตีหน้าแบบหนาว หนาวมือ เท้านี่คือเตรียมมาดีเพราะว่า เท้านี่มันจะมีไคโลหรือว่าไอ้แผ่นแปะเพื่อให้ความอุ่น ก็แปะที่เท้าแต่ว่ามืออะ แปะไม่ได้เพราะว่าใส่ถุงมือเนี่ย ใส่ถุงมือแต่ว่ามันก็ไม่พอ เดี๋ยวให้ เทปนี้ให้ดูแค่นี้นะคะ เพราะว่า จะเก็บพื้นที่ของวิดีโอไว้ถ่ายข้างบน วิวสวยๆข้างบนนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึง ขึ้นมาสูงลิบแล้วเห็นไหมจากที่เมื่อกี้เรา เนี่ยเราขึ้นมาจากตรงนั้นเนี่ยตรงเนี้ย ตอนนี้เราขึ้นมา สูงแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ครึ่งทางของ ที่เราจะสไลด์ลงมานะ พอดี นั่งหันหลังให้ฝั่งภูเขานะคะ ก็เลยไม่เห็นฝั่งยอด เดี๋ยว episode นี้ให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เพราะว่าต้องการรักษา memory ไว้ถ่ายวิดีโออื่นๆนะคะ